ถอดปลั๊ก ถอดสายไฟออกจากหม้อ เทน้ำออก แล้วใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดฐานหม้อออก เอาสกรูออกแล้วเปิดฐานหม้อออก ใช้ไขควงหัวแฉก คลายสกรูดันแผ่นเหล็กออกทั้งสองตัว จากนั้นนำแผ่นเหล็กออก แล้วนำชุดทำความร้อนของหม้อออก สาเหตุก็คือแผ่นความร้อน หรือแผ่นไมก้าเสีย ให้ทำการหมุนน็อตยึดขั้วแผ่นความร้อนออกทั้งสองตัว จากนั้นเปลี่ยนแผ่นความร้อนอันเก่าออก ใส่แผ่นความร้อนอันใหม่เข้า หมุนน็อตยึดไว้ให้แน่น เมื่อแน่นแล้วประกอบฐานหม้อ หรือชุดทำความร้อน เข้ากับหม้อ โดยนำแผ่นไมก้าใส่เข้ากับหม้อ ใส่แผ่นเหล็ก แล้วใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดไว้ทั้งสองตัว จากนั้นนำฐานหม้อใส่เข้ากับตัวหม้อ ไขสกรูยึดไว้ให้แน่น เมื่อแน่นแล้วก็สามารถนำหม้อไปใช้งานได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหาหม้อต้มน้ำร้อนไม่ร้อน หม้อต้มน้ำไม่ทำงาน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ